พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกสซึ่งตรงกับวันที่ 10 มิถุนายน 2567 พระท่านนาย มาเซลู รือเบลู ดือโซซา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสกรุงลิสบอนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกสข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโปรตุเกสสืบไป สาธารณรัฐโปรตุเกสในฐานะชาติตะวันตกชาติแรกที่มีการติดต่อสัมพันธ์กับประเทศไทยยังคงเป็นมิตรประเทศที่ใกล้ชิดเสมอมาตลอดหลายศตวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนได้เจริญงอกงามเป็นที่น่าพอใจข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยมิตรไมตรีและความเข้าใจอันดีดังกล่าวประเทศของเราทั้งสองจะแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นในการส่งเสริมและเพิ่มความเข้มแข็งความเป็นหุ้นส่วนทางด้านเศรษฐกิจการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรนักบริหารระดับสูงในกระบวนการยุติธรรมทางปกครองรุ่นที่ 1เวลา 9:42 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นในการพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรนักบริหารระดับสูงในกระบวนการยุติธรรมทางปกครองซึ่งสำนักงานศาลปกครองร่วมกับมูลนิธิวิจัยและพัฒนากระบวนการยุติธรรมทางปกครองจัดขึ้นเป็นรุ่นที่ 1มีผู้ผ่านการศึกษา 77 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายปกครอง วิธีพิจารณาคดีปกครอง และการดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมทางปกครอง เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องนับว่าเป็นประโยชน์ทั้งแก่ฝ่ายปกครอง และฝ่ายประชาชน ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจแน่วแน่ ที่จะนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาอบรมไปใช้ในการปฏิบัติภารกิจในความรับผิดชอบของท่าน ขอให้ทุกท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถประกอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ความบริสุทธิ์ใจ ความตั้งมั่น ที่จะทำรงความเที่ยงธรรม ชอบด้วยกฎหมาย ช่วยกันเสริมสร้างความเจริญ และความสุขสันติ ให้เกิดขึ้นแก่ประเทศชาติ และประชาชนอย่างยั่งยืน จากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงวางรากฐานราชการแผ่นดิน ตั้งแต่อดีตผ่านยุคสมัยและการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การจัดตั้งศาลปกครองในปัจจุบัน และพัฒนาก้าวหน้าไปสู่การเป็นศาลแห่งความเป็นเลิศนำเทคโนโลยีทันสมัยมาช่วยสนับสนุนที่สำคัญเช่น การพัฒนาระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ ห้องพิจารณาคดี ไต่สวนอิเล็กทรอนิกส์ ระบบปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ และแอปพลิเคชันศาลปกครอง ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
แม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 4 รุ่นที่ 4 ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 4 ค่ายจุฬาภรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส แม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 4 รุ่นที่ 4 ประจำปี 2567 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานการฝึกอบรมขึ้น ระหว่างวันที่ 10 ถึง 26 มิถุนายน 2567 เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ในลักษณะการเป็นจิตอาสาสร้างผู้นำที่มีความเสียสละ มีระเบียบวินัยรู้จักหน้าที่ และมีจิตสาธารณะ เป็นเครือข่ายจิตอาสาเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ประสานความร่วมมือกับภาครัฐและเอกชน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการอบรม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้เข้ารับการอบรม วิทยากรและประสงค์นิกรอย่างหาที่สุดไม่ได้
ช่วงนี้ขอเชิญชมแหล่ง